เช้านี้มาอัปเดตน้ำหนักของแอรี่กันหน่อยดีกว่าแอรี่ต้องบอกว่าคือใคร
โอ้โห ครับ
ก็คือทีมงานของตื่นมาคุยนี่แหละครับคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยน้ำหนักเธอนั้นใหญ่มากนะไม่
อ้าว
ใหญ่
ใหญ่มากคือหนักมากอย่างนี้ดีกว่า
เสื้อเดิมอีกแล้ว
แปดสิบคราวที่แล้ววัด
เธอมาอยู่ Woody World กับเราเนี่ยน้ำหนัก
ได้แปดสิบ
เสื้อ
เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
ครับ
นะเธอหาวิธีในการลด เธอบอกว่าเธอไม่กินขนมขนม เอาเพราะเป็นมนุษย์พิเศษคือ
อ่า
ค่ะ
ทำยังไงก็ลดน้ำหนักไม่ได้
จริงครับผม
นะฮะเธอบอกว่าเธอกินดีแล้ว เธอบอกว่าเธอออกกำลังกายแล้วไม่รู้โกหกหรือเปล่านะครับ
ครับ
ทำไมไม่ลด
แต่มันไม่ลงเลยนะครับ
อืม
ล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเราให้เธอชั่งน้ำหนักนะฮะ แปดสิบ กิโลกรัม และด้วยความที่ว่าเราเพิ่งทำโครงการ
ค่ะ
sixty day Challenge เพื่อช่วยเหลือให้หลาย
ค่ะ
ๆ คนเนี่ยลดน้ำหนัก หรือเปลี่ยนร่างในภายใน หกสิบ วันให้เกิดขึ้น ผ่านมาแล้ว สิบ วันนะคุณผู้ชม เหลืออีก ห้าสิบ วันด้วยกันกับโปร
อ่า
ค่ะ
เจกต์เปลี่ยนร่างใหม่ของคุณแอร์นะฮะ
ครับ
จันนี้นะฮะเราที่ผ่านมาหรือเปล่าฮะเราชั่งได้
จันทร์ที่ผ่านมาจันทร์ที่แล้ว
แปดสิบจุดห้า กิโล
ค่ะ
ครับ
มาดูกันว่าเช้านี้เธอจะเหลือเท่าไหร่อ้าวคุณแอร์
ขอเชิญคุณแอร์เลยครับ
คุณแอรี่หน่อย
คุณประจำที่เลย
คุณ
ค่ะ
ฮะคุณแจ็คครับ
แอร์ครับมาชั่งน้ำหนักกันเลยนะครับมาดูการเปลี่ยนแปลง
อ่า
เออ
ว่าน้ำหนักของคุณแอรี่แชทนะครับจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า
ไม่ น้ำหนักของแอรี่แชทไม่ค่อยสนใจ สนใจการเดินเข้ามาและจิกหน้าใส่คืออะไรคะคุณแอร์ ไม่ไม่เป็นอะไรนะคะ
นางมั่นใจครับนางมั่นใจ
ไม่แต่ผมมางงว่าคุณแจ็คอะ
คุณแอร์ดีๆดีๆดี
คุณแจ็คคุณใส่เสื้อซ้ำทำไมเนี่ย
เท่าไหร่อ่ะ
ในรายการ
คุณใส่เสื้อซ้ำกับวันจันทร์ที่แล้วทำไมอะ
ครั้งที่แล้วก็ตัวนี้
โอ้
น้ำหนักเท่าไหร่เอ่ย
ทำไมอะ
น้ำหนักเป็นหยุดครับ
ตอนนี้คือ
เจ็ดสิบแปดจุดสามศูนย์ครับผม
โอ้
ปรบมือสิ
ลงมา
เอาละครับ
คะปรบมือให้แอรี่ค่ะอุ้ยแอรี่
สองโล ลงมาสองโล
เป็นไงคุณแอร์ความรู้สึกตอนนี้เป็นไงครับความรู้สึกตอนนี้
ก็ยังร้อนนะ
ช็อกมากค่ะหิวน้ำมากค่ะ
เอา
เขาได้ข่าวว่าตอนเช้านี่ไม่กินน้ำเลย
ใช่ค่ะเฉพาะลดน้ำหนักเดี๋ยวเสร็จแล้วปุ๊บจะรีบกินแล้วค่ะ
ไม่จริงเกี่ยวที่ไหนล่ะ
หลักๆของเราคือออกกำลังกายหรือว่าอะไรยังไง
เดี๋ยวก่อนนะแต่ถ้าเกิดถ้าอดน้ำแบบนี้คือเป็นการทรมานนะทำไมเราถึงต้องอดน้ำเพราะอะไร
เฉพาะตอนชั่งน้ำหนักค่ะกลัวน้ำหนักขึ้น
โอ
เฉพาะตอนนี้เดี๋ยวเสร็จ
แสด้งว่าเขาช่างผิดสิ
นี่นี่แปลว่าแปลว่ายังไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจ
ในในการออกกำลังกายของตัวเอง
ไม่แล้วแล้ว แล้วแล้วมีการเปลี่ยนพฤติกรรมการกินการออกกำลังกายยังไงบ้างหรือเปล่า
ก็ออกกำลังกายเยอะขึ้นค่ะการกินก็ เลือกมากขึ้นคือเน้นกินแต่โปรตีน
แต่ไม่กินน้ำเพื่อที่จะมาชั่งน้ำ
พยายามนะ
อืม
หนักเนี่ยสิมันยังไงเนี่ย
โปรตีนคือตีนไก่ทอดอะไรเงี้ยเหรอครับ
ไม่แต่กิ๊บได้ข่าวว่าเมื่อกลางสัปดาห์เนี้ยพี่แอร์เนี่ยได้ไปปรึกษากับโค้ชบุญธรรมของพี่วูดดี้ปรึกษาเขาว่าอะไรบ้างเขาแนะนำว่าไงบ้าง
เขาก็แนะนำให้เอ่อแบ่งแบ่งทานเป็นแบบสี่มื้อค่ะย่อยๆย่อยๆแล้วก็หลังจากมื้อแรกไปอย่างเงี้ยค่ะก็ถัดไปมื้อละอีกสองชั่วโมงสองชั่วโมงค่อยค่อยทานอีกทีหนึ่งก็เน้นทานโปรตีนทานเอ่อกีวีทาน
อ่าฮะ อ่า
อ่ะ
แก้วมังกรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนแล้วตอนออกกำลังกายไปเนี่ยเปิดเพลง
ค่ะ
Get Higher ด้วยหรือเปล่าที่เล่นอยู่เนี่ย
ได้ฟังป่ะโหลดมาฟังยัง
ไม่ได้ฟังไม่ได้ฟังไม่ได้ฟังค่ะไม่ได้ฟัง
อ่านี่ไงนี่ไงนี่ไงไม่ลงนะ
เนี่ยเนี่ยเพราะอย่างเงี้ยมันเลย
ไม่
ทำไมถึง
ไม่โหลดไป
ลงคุณ
แรง
โหลดสิไปโหลด
ผู้ชม เบอร์ขึ้นอยู่ในขณะนี้รีบโหลดเพลง Get Higher ด่วนเลยเผื่อจะได้เป็นกำลังใจในการออกกำลังกายของคุณ
เออมันจะได้มี
โหลดสิเออ
คุณไปเล่น fly โยคะนะทางโค้ชว่ายังไงบ้างเรื่อง
แรง
fly โยคะ
คือที่จริงแล้วโยคะไฟอะค่ะเขาไม่ได้เล่นเพื่อที่จะเป็นการลดน้ำหนักแต่มันเป็นการเล่นเพื่อที่จะยืดยืดหยุ่นข้อต่อของ
อ่า
อ๋
เราอะค่ะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อ
ตอนที่แอร์ไปเล่นเนี่ยคือเราอยากให้เพิ่มบุคลิกภาพของเราด้วย
ครับ
อืม
อืม
คุณเหลืออีกห้าสิบวันคุณคิดว่าคุณไหวไหมจะสู้
นี่
ได้ไหมนี่ลดสองโลแล้ว
ต่อไหมหรือว่าจะพอแค่นี้เพราะว่า คือมันจะอายคนดูทางบ้านเขาไงถ้าไม่ไหวก็บอก
ไม่ได้ไม่ได้เรารับคำท้าแล้วเราต้องทำให้สุด
อ่า
นี่แอร์แอร์พี่มีของขวัญให้
เอาให้ได้นะ
อุ้ย
เป็นเซอร์ไพรส์นะครับเช้าวันนี้จะขอบอกเลยว่าผมได้เชิญนะฮะเทรนเนอร์คิวทอง
โอ้ย อุ้ยใครอ่ะ
เทรนเนอร์คิวทองที่ตอนนี้ train ดาราหลายคนจนกระทั่งทุกคนเนี่ยได้ขึ้นปกนิตยสารมากมาย
โอ้โห
อ๋อรวมถึงยูด้วยมะ
รวมถึงผมเองเมื่อสองปีที่แล้วได้ขึ้นปก Men's Health เพราะผู้ชายคนนี้วันนี้จัดให้แอรี่ชัด
ว้าว
เอาละครับ
อ่า
นะเดี๋ยวให้เขามาออกรายการกับเรานิดนึงและเดี๋ยวดูก่อนว่าเขาจะยอม
อ๋อ
train ให้คุณหรือเปล่า
อ่า
ถ้า train ให้อีกห้าสิบวันสบายแน่นอน
อ่า รับรองว่าขึ้นปก
ลดแน
เอฟ
่
เอชเอ็ม
อ๋อ
โอ
ไม่ไม่แล้วแล้
แน่ๆ
้ย
วแอร์แอร์แอร์ตั้ง
ถ้า
ว่าไง
เป้าหมายไว้ไว้หรือเปล่าว่าจะหนักถึงเท่าไหร่ลดได้ถึงเท่าไหร่
ที่จริงแล้วอยากลดสักสามสิบกิโลค่ะแต่ว่าเริ่มแรกสำหรับโปรเจกต์นี้ขอต
เออ
อืม่
ำๆสักสิบกิโลก่อนค่ะเอาให้
ค่ะ
โอเค
สิบก่อน
ใจชื้นก่อน
ถ้าเกิดว่าไม่ได้ขึ้นปก
นะ
เอฟ เอช เอ็ม ขึ้นปกอะไรแจ็ค
ขึ้นปกดิฉันเลย
ดิฉันอะไร
ดิฉันไม่ใช่คนละ
<laughs> นี่ดีนะที่อุตส่าห์ตีให้
ไม่แต่บอกว่าเขามีความรักด้วยเขามีแรงบันดาลใจ
เออ
แต่คนทางบ้านบอกมาให้เปลี่ยนกางเกงนะอย่าไปใส่แนวนี้
ขอบคุณมากนะแอร์เดี๋ยวเจอกันในช่วงต่อ
<laughs> ขอบคุณนะพี่แอร์เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอ
รัดมาก
ไป
ช่วงต่อไปโอ้ย
อยาก เอ้าจบแล้วเอ้าคลิปจบแล้วทำไม
เอ้า
เอาจะไม่ได้ดูเลย
ทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ
อ้าวหนูยังไม่ได้ดู
ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆอีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเลย
ตรงนี้นะคะ